รู้หรือไม่ kaiju เขามีช่องแยกด้วยนะ นั่นก็คือช่อง Raizenka kaiju เป็นช่องที่เอาไว้สำหรับคอนเทนต์เกม และคอนเทนต์ต่างๆที่จะมาในอนาคต ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถไปติดตามกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ กดสิ กดเลย กดมาเลย มัวรออะไรอยู่ เนื้อหาในคลิปเกิดจากการรวบรวมข้อมูลมาจากเกม หนัง ซีรีส์และการ์ตูน บวกกับการวิเคราะห์ของตัวเองเล็กน้อย ก็เกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีคนรักสัตว์ประหลาดท่านอยู่ผม Raizenka kaiju วี kaiju จอมอาละวาดมาแล้วจ้ากับช่วง Kaiju history รายการที่พาคุณไปรู้จักกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่คุณอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักในซีรีส์ของมนุษย์ต่างดาวหรือเซจินั่นเองผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีของสะสมเป็นของตัวเองกันไม่มากก็น้อยครับ บางคนก็อาจจะสะสมของเล่น บางคนก็อาจจะสะสมผลงานศิลปะรูปวาดอะไรก็ว่ากันไปครับ ส่วนผมเนี่ยก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโมเดล kaiju ต่างๆนานา ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปถอยหุ่นรบโกไรจินจากขบวนการเซนไตเฮอริเคนเจอร์มาเหมือนกัน บอกเลยว่าสวยงาม แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าใครก็ต่างมีของสะสมที่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้น ซึ่งมนุษย์ต่างดาวที่ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกันในวันนี้ มันก็เป็นหนึ่งในนักสะสมชั้นยอดของจักรวาลอุลตร้าแมนเลยก็ว่าได้ เพียงแค่เปิดตัวมาได้ไม่นาน มันก็กลายเป็นภาพจำของใครหลายคน หนึ่งในโจรสลัดอวกาศที่มักจะปล้นขโมยและสะสมอาวุธต่างๆ นานามามากมายทั่วจักรวาล เพื่อเสริมกำลังรบให้กับตัวเอง ซึ่งชื่อของมันก็คือ เอเรียน Barossa ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย หลังจากการต่อสู้ระหว่างฉลามอวกาศเกเนกากับอุลตร้าแมนเซตก็ทำให้เหรียญที่บรรจุพลังงานลึกลับเอาไว้กระจัดกระจายไปทั่วญี่ปุ่น ซึ่งต่อมาหน่วยพิทักษ์โลกเองก็ได้เก็บกู้เหรียญเหล่านั้นมาเพื่อวิจัยเพิ่มเติม เพราะเนื่องจากตัวเหรียญได้ปล่อยคลื่นพลังงานพลาสมาที่แปลกประหลาดออกมา แต่ในระหว่างที่กำลังเก็บรักษาเหรียญเหล่านั้นไว้เป็นอย่างดี ก็ได้มีหุ่นยนต์ขนาดยักษ์บุกเข้ามาโจมตี และขโมยเหรียญเหล่านั้นไป ซึ่งตัวผู้รุกรานเองก็ได้ทิ้งข้อความไว้ว่า มันไม่ชอบความรุนแรงที่ไร้เหตุผล เพราะฉะนั้นให้ส่งเหรียญทั้งหมดที่เหลือมาให้กับมันซะโดยดี เป็นเหตุให้หน่วยสโตเรจต้องทำภารกิจในการเคลื่อนย้ายเหรียญเหล่านั้นไปยังสถานที่ปลอดภัย โดยมีฮารุกิคอยขับวินดัมคุ้มกัน และแน่นอนครับตัวผู้รุกรานเองก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งมันได้ขับคิงโจเข้ามาโจมตีรถของหน่วยสโตเรจ จนสามารถแย่งชิงกระเป๋าใส่เหรียญมาได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงแค่แผนการของหน่วยสโตเรจครับ ที่ต้องการล่อให้มันเข้ามาหากระเป๋าที่จะคอยปล่อยคลื่นพลังงานพลาสมาคล้ายกับตัวเหรียญ ส่วนของจริงนั้นเจ้าหน้าที่โยโกะได้นำมันไปอีกทางจนถึงสถานที่จัดส่งเรียบร้อยแล้ว แต่ก็น่าเสียดายครับที่เจ้าหน้าที่โยโกะ ไม่ทันรู้ตัวเลยว่าคนที่เธอมอบเหรียญให้นั้น ที่แท้จริงแล้วคือเจ้าเซเลโบที่ปลอมตัวมา มันจึงเปิดกระเป๋าเพื่อรอให้ผู้รุกรานเข้ามาโจมตี ทำให้อุลตร้าแมนเซตต้องเข้ามาสู้กับคิงโจ จนสามารถเอาชนะมาได้ด้วยพลังใหม่ที่ได้จากเหรียญ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าผู้รุกรานที่มากับยานนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นไม่นานครับ หน่วยสโตเรจก็ได้ทำการกู้ซากของคิงโจมาเพื่อวิจัยเพิ่มเติม และกะจะใช้มันเป็นอาวุธหุ่นยนต์ตัวใหม่ในการปกป้องโลก ส่วนตัวผู้รุกรานเองที่รอดมาได้ มันก็ได้บุกเข้าฐานของหน่วยสโตเรจ ทำให้เจ้าหน้าที่ฮารุกิและโยโกะต้องเข้าไปจัดการกับมัน แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เมื่อเจ้าหน้าที่โยโกะถูกมันสะกดจิตและใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร โดยมันได้บอกว่าตัวเองคือมนุษย์ดาว Barossa และมันต้องการคิงโจของมันคืน เซตจึงได้เตือนกับฮารุกิว่ามนุษย์ดาว Barossa นั้นเป็นโจรสลัดอวกาศที่อาละวาดอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก โดยมันจะปล้น ฆ่า และทำลายข้าวของ และนำอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ปล้นมาได้มาเสริมกำลังให้กับตัวมันเอง นับว่าเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่ร้ายกาจมาก ทำให้เซตต้องสลับร่างกับฮารุกิ และเข้ามาต่อสู้กับมนุษย์ดาว Barossa แทน แต่มันก็กลับหนีไปได้ด้วยผ้าคลุมล่องหนที่ทำมาจากหนังของ kaiju ล่องหนอย่างซาตัน พร้อมกับพาเจ้าหน้าที่โยโกะไปด้วย หลังจากที่คลาดสายตาได้แค่แป๊บเดียวครับ Barossa ก็เข้าไปถึงยังห้องสั่งการของหน่วยสโตเรจซะแล้ว มันใช้โยโกะเป็นตัวประกันบังคับให้ยูกะเพื่อทำการชาร์จพลังงานให้กับคิงโจ แต่หลังจากมันได้สิ่งที่ต้องการแล้ว มันก็ไม่คิดที่จะเก็บยูกะไว้ ถ้าไม่มีพี่จักเลอร์เข้ามาขัดขวางเนี่ย เธอก็คงไม่รอดไปแล้วครับ หลังจากการต่อสู้ที่ชุลมุนในฐานของหน่วยสโตเรจ Barossa ก็ได้ถูกไล่ต้อนออกมา จนมันต้องขยายร่างด้วยปืนลำแสงที่น่าจะเป็นของเอเลี่ยนดาดัน และกะจะทำลายฐานของหน่วยสโตเรจไปเลย ฮารุกิจึงต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเซตและเข้าต่อสู้กับมัน แต่ด้วยอาวุธที่มันสะสมมาเนี่ย จะทำให้เซตต้องลำบากมากในการต่อสู้ เพราะไม่ว่าจะสู้กับมันยังไง มันก็จะมีอาวุธต่างๆนานาเข้ามาสวนกลับอยู่ดี แต่ก็ด้วยพลังของเหรียญอุลตร้าแบบใหม่ที่โยโกะคนมอบให้ ก็ทำให้เซตสามารถเอาชนะมันไปได้ แต่ก่อนที่มันจะตาย มันก็ได้พูดไว้ว่า เดี๋ยวเราพี่น้องของมันจะต้องกลับมาล้างแค้นอย่างแน่นอน เซตได้บอกเพิ่มเติมว่าชาว Barossa นั้นจะออกลูกเป็นไข่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10,000 ฟองต่อครั้ง นั่นก็แปลว่ายังเหลือน้องชายของมันอีก 9,999 ตัวที่กำลังจะบุกมายังโลก และนั่นก็เป็นเหตุผลครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเอเลี่ยน Barossa โผล่มาบ่อยมากในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเซตและยังไปแจมในซีรีส์อื่นอีกด้วย ซึ่งหลังๆก็เรียกว่าเอามาฮาซะมากกว่าครับ โดยหลังจากที่เซตเนี่ยได้ต่อสู้กับโรโบรอสเอเลี่ยน Barossa ก็ได้โผล่มาล้างแค้นให้กับพี่ของมัน และยังพยายามที่จะขโมยเบเรียลร็อกดาบของอุลตร้าแมนเซตอีกด้วย แต่เนื่องจากเบเรียลร็อกเนี่ยมันเป็นดาบที่มีจิตใจของตัวเองครับและค่อนข้างจะอินดี้ใครก็ตามที่จะใช้มันเนี่ยก็ต้องผ่านการตอบคำถามให้พี่แกพึงพอใจก่อน ซึ่งตอนแรก Barossa ก็สามารถทำให้พี่แกพึงพอใจได้ จนใช้มันในการเอาชนะอุลตร้าแมนเซต แต่พี่แกก็ดันเปลี่ยนใจครับไม่ให้ใช้ซะงั้น แล้วก็หนีหายไปเฉยเลย ลำบากต้องให้พี่ฮารุกิเนี่ยที่ตอนนั้นบาดเจ็บอยู่ด้วยต้องตามเอาคืน แต่ในขณะที่ฮารุกิกำลังสู้กับเอเลี่ยน Barossa จู่จักราจักเลอร์ก็ได้โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับพร้อมกับท้าเบเรียลร็อกดวลดาบ และก็เป็นพี่จักราจักเลอร์เองที่สามารถเอาชนะเบเรียลร็อกที่ใช้โดยเอเลี่ยน Barossa ไปได้ เบเรียลร็อกจึงได้ถามกับจักเลอร์เหมือนเดิมว่าก็ได้เขาไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไร จักเลอร์เองก็ตอบคำถามจนทำให้เบเรียลร็อกนั้นพึงพอใจครับพี่แกก็เลยตามไปกับจักเลอร์เฉยเลย Barossa ที่แพ้หลายๆครั้งติดต่อกันเนี่ยก็ทำให้มันโกรธแค้นไปอย่างมากจนขยายร่างยักษ์เข้าโจมตีเมือง ฮารุกิจึงได้แปลงร่างเป็นเซตในร่างเดลต้าไร้ขอแบบไม่มีเบเรียลร็อกและต่อสู้กับ Barossa จนเกือบชนะมาได้ แต่ Barossa ก็ได้ใช้อุบายครับในการจับวินดอมที่ขับโดยโยโกะอยู่เป็นตัวประกัน แต่เอาจริงๆเนี่ยนางก็เก่งนะ แต่ไม่รู้ทำไมถึงโดนจับบ่อย เบเรียลร็อกได้เห็นไหวพริบในการตอบโต้ของฮารุกิทำให้เขารู้สึกสนุกและพึงพอใจไปอย่างมาก พี่แกก็เลยเปลี่ยนใจครับหนีจากจักเลอร์แล้วกลับไปหาฮารุกิเฉยเลย และในศึกสุดท้ายเบเรียลร็อกก็ได้ช่วยกำจัด Barossa ที่กำลังจะหนีถือว่ามาได้ทันเวลาพอดีครับ ต่อมาจะเป็นช่วงหลังจากเหตุการณ์ระเบิดของดีโฟเรทำให้สมาชิกของหน่วยสโตเรจคนเก่าหลายๆคนครับต้องถอนตัว เมื่อพวกเขาได้มารวมตัวกันได้อีกครั้ง กระดานมีเจ้า Barossa นี่แหละเข้ามาขัดจังหวะ ซึ่งในตอนนี้มันแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลย นอกจากมาให้โดนโยโกะใช้เบเรียลร็อกเนี่ยฟันทิ้งไปอย่างอนาถ ต่อมา Barossa ก็ได้ไปโผล่ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ โดยเนื้อเรื่องจะเริ่มขึ้นหลังจากที่ Barossa ได้ไปขโมยเอาคิงโจของหน่วยสโตเรจมา ทำให้เซตและเจ้าหน้าที่โยโกะต้องไล่ตามมันไปยังอวกาศ แต่ก็ดันถูกเจ้า Barossa เนี่ยใช้สัตว์ประหลาดห้วงมิติอย่างบูตันในการเปิด wormhole และดูดเอาตัวมันพร้อมกับเซตทำให้ทั้งสองตกลงไปในมิติของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Barossa ที่พยายามหาเมล็ดพันธุ์จูรันครับที่ใช้ในการขยายร่างเพื่อที่มันเนี่ยจะได้นำคิงโจและหนีรอดไปได้ครับแต่ก็ได้ไปเจอกับพี่อิกนิสก่อนที่จะอวดของสะสมกันเล็กน้อยครับ และก็ได้ถูกอิกนิสเนี่ยขโมยอุลตร้าเมดันที่พี่แกเนี่ยอุตส่าห์ดันไปขโมยอุลตร้าเซตมาได้นี่แหละครับโจรปล้นโจร หลังจากไล่จับกันมาสักพัก Barossa ก็ได้เจอกับเมล็ดพันธุ์จูรันและก็ได้กินมันจนขยายร่างพร้อมกับไล่เหยียบเจ้าอิกนิสที่ไปกวนประสาทมัน ลำบากให้อุลตร้าแมนทั้งสองคนเนี่ยต้องออกมาควบคุมสถานการณ์จน Barossa ถูกกำจัดลงได้ในที่สุด เอเลี่ยน Barossa เป็นโจรสลัดอวกาศที่อาละวาดอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก พวกมันทั้งปล้น ขโมย และทำลายข้าวของ พร้อมกับรวบรวมวิทยาการทั้งหมดที่ชิงมาได้ มาเสริมกำลังให้กับตัวเอง มีความสูงอยู่ที่ 2 เมตรถึง 53 เมตร น้ำหนักอยู่ที่ 110 กิโลกรัมถึง 25,000 ตัน มีสถานที่กำเนิดก็คือ Planet Barossa หรือดาวเคราะห์ Barossa นั่นแหละ มีรูปร่างยืนสองขาเหมือนกับมนุษย์ มีร่างกายสีทองที่จะขดม้วนด้วยเกล็ดหรืออะไรบางอย่าง มีลักษณะปีกที่เหมือนกับแมลงประเภทผีเสื้อ ดวงตาสีฟ้ากลมโต ดูเผินๆเนี่ยเหมือนมันจะไม่มีปากบนใบหน้า แต่ที่แท้จริงแล้วปากของมันจะเปิดขึ้นมาตรงขดม้วนกลางหน้าผากของมัน นิสัยของมันเนี่ยก็จะเป็นพวกขี้ขลาดครับ แล้วก็เจ้าเล่ห์ จะใช้วิธีขี้โกงต่างๆนานาในการต่อสู้ตามสไตล์โจรสลัด และนิสัยที่ Barossa แทบทุกตัวน่าจะมีก็คือ การชอบเก็บสะสมอาวุธและเทคโนโลยีต่างๆครับ มาเสริมกำลังให้กับตัวเอง ในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเนี่ยแบกอาวุธของศัตรูเก่าๆในซีรีส์อุลตร้าแมนต่างๆมาเพียบเลย ส่วนด้านการขยายเผ่าพันธุ์ของ Barossa เราอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนะครับ ที่เรารู้ก็จะมีจากปากของอุลตร้าเซต ที่บอกว่าพวกมันจะวางไข่ทีหนึ่งครั้งละ 10,000 ฟอง ก็แปลว่าออกไข่ทีหนึ่งเนี่ยประชากรของมันก็แทบจะล้นดาวเคราะห์แล้ว ซึ่งลักษณะการออกไข่แบบนี้ก็น่าจะมีลักษณะการออกไข่เป็นจำพวกแมลงครับ ที่น่าจะมีนางพญาหรือราชินีคอยวางไข่ ตามประสาพวกแมลงนะ แต่ก็ไม่แน่ครับ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็น Barossa ที่เป็นนางพญาหรือราชินีก็เป็นได้ นี่ผมเดานะ ขนาดเคลบิมยังมีเลย เคลบิมมาเป็นฝูง ด้านพลังและความสามารถ Barossa จะมีสไตล์การต่อสู้แบบกองโจร ซึ่งถ้ามันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ไหวแล้ว มันก็จะรีบหนีในทันที ถึงแม้ว่าตั้งแต่มาที่โลกเนี่ยมันจะไม่เคยหนีพ้นสักครั้งเลยก็เถอะ มีทักษะในการใช้อาวุธหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นดาบ หอกหรือปืน นอกเหนือจากนี้ Barossa ยังมีความสามารถที่เจ้าเล่ห์อีกมากมาย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาวุธเลย อย่างการสะกดจิตสิ่งที่อ่อนแอกว่าตัวมันเอง Barossa จะชูมือขึ้นมาแล้วหมุนๆครับ ก่อนที่จะไปจับหัวของเหยื่อแล้วเข้าควบคุม ทำให้เหยื่อนั้นตกอยู่ในภวังค์และสามารถใช้เป็นล่ามในการสื่อสารแทนตัวเองได้ ถึงช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มพูดเองแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเอาความสามารถนี้มาทำไม ความสามารถในการบิน Barossa สามารถกางปีกผีเสื้อของมันเพื่อใช้ในการบินได้ และยังสามารถบินข้ามอวกาศได้อย่างสบายๆ Barossa ยังมีความสามารถในการยิงลำแสงออกมาทางตาและมือของมัน และยังใช้ในการสร้างแสงแฟลชในการทำให้ศัตรูตาบอดได้อีกด้วย ส่วนอาวุธที่ Barossa เคยใช้ในซีรีส์เนี่ย ผมจะขอนับแค่ที่ผมหาข้อมูลมาได้แล้วกันนะ อันไหนที่ผมหาไม่ได้หรืออาจจะไม่ได้พูดเนี่ย ก็ต้องเข้าใจกันด้วย หรือถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะคอยอ่านอยู่ตลอด หนึ่งในนั้นก็คือผ้าคลุมล่องหนที่ทำมาจากหนังของไคจูซาตาน ไคจูล่องหนจากซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็ค ปืนเลเซอร์ที่น่าจะเป็นของเอเลี่ยนชาเพ ปืนหดขยายร่างของเอเลี่ยนดาดา ขวานของโม หนึ่งในสามพี่น้องของจูดา ผู้นำของกองทัพกัวแห่งความมืด ดาบของจูดา ดาบติดข้อมือของแมกมา ดาบคาตานะของแซมเซอร์ ซาซูมาต้าของเอเลี่ยนบาบาลู ดาบคู่ของพวกวาริสไรเดอร์ กีกี้ของกิลวาริส มีดมาเชเต้ของเอเลี่ยนกาปิยา ดาบของเอเลี่ยนแบท กรงเล็บของกิลวาริส ไททาเนียมลันเชอร์ ปืนใหญ่ที่ได้มาจากคิงโจ ขวานของกาแล็กตอนมาร์คทู จูรันซีด เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ยักษ์จูรัน ที่เคยโผล่มาในซีรีส์อุลตร้าคิว มีผลทำให้ Barossa นั้นตัวใหญ่ขึ้น เบเรียลร็อก ที่ได้มาชั่วคราวครับ หลังจากที่พี่แกเนี่ยไปตอบคำถามโดนใจให้กับพี่เบเรียลร็อก กระบองของโกโรทันเดอร์ ตัวบูตันที่ไม่รู้ว่ามันเอามาจากที่ไหน เอาไว้ใช้ในการหนีข้ามมิติ ดาบของกิลฟาจากซีรีส์อุลตร้าแมนแม็ก และกระปาหินของโกเลมโคไดกอน และนี่คือทั้งหมดของ Kaiju History ในวันนี้เป็นไงกันบ้างครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มาได้ไม่นานนะ แล้วก็โด่งดังมาก เรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเอเลี่ยนตัวใหม่ๆที่น่าจะมีบทบาทในอนาคตเพราะความฮาของมันเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ได้เจอกันตั้ง1เดือนนะ เดือนที่แล้วรู้สึกจะไม่ได้ลงคลิปไป ก็นั่นนะครับ ช่วงนี้ผมลำบากกับงานมากๆ ติดงานจัดๆเลย งานก็ยุ่งยุ่ง แต่ก็มีเวลาเนี่ยผมก็จะพยายามกลับมาทำนะ เพราะช่วงนี้เนี่ยผมก็อยากทำให้ช่องมันเติบโต แล้วก็ ดูดีมากกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันสามารถดูดีมากกว่านี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนที่ตั้งตารอผมอยู่เนี่ยชื่นชอบ โอเค พูดมาแค่นี้แล้ว คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะลงอีกทีก็หลังสงกรานต์เลยล่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังด้วยนะครับ ใครไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนก็ขอให้สนุกครับ ปลอดภัยกลับบ้านเดินทางต่างๆนานา โอ้อย่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูด ดูพูดเข้า โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่คุณชื่นชอบ อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม TWITTER ของผมด้วยนะครับ โอ้เกือบลืมไปแล้วไม่ได้ทำนาน โอเค งั้นก็ลาไปก่อน บายจ้า ดีดนิ้วทำไมวะเมื่อกี้นี้ ต้องดีดตอนนี้ 1 2 3 ตัด